รอบรู้ศาลยุติธรรมตอน แรงงานก็มีสิทธิ์
เออ เอาไว้พี่ลองปรึกษาคนที่เขารู้เรื่องดูนะ แล้วจะโทรบอก จ้า จ้าจ้า เออแล้วจะหั่นไปห้าใครดีเลยอ้าวหั่นถูกทาง ลุงเที่ยงคุณนิติกลับมาแล้วเหรอครับ
ยังเลยครับพี่ยังเดินซื้อของที่ตลาดนัดอยู่เลยละครับ
นิติ ไปแซวพี่แมนเขา ดูทำหน้าเสียแล้วเห็นไหม
ล้อเล่นครับพี่แมนไม่ต้องทำหน้าเครียดก็ได้นะครับ
ที่น่าเครียดแบบนี้ไม่ใช่เพราะว่าคุณนิติแซวหรอกครับพอดีน้องสาวผมที่ทำโรงงานนะเขาลาคลอดแต่เจ้าของโรงงานสิเขาไม่ยอมจ่ายค่าจ้างในวันลาคลอดแถมยังบอกนะครับว่าถ้าไม่พอใจก็ออกไปตอนนี้มันก็เลยเดือดร้อนสิครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายเรื่องลูกนี่เยอะมากผมเองก็สงสารน้องครับ
กรณีแบบนี้ฟ้องศาลแรงงานได้ไหมครับลุงเที่ยง
ศาลแรงงานเหรอเฮ้ยเขาดูแลเรื่องอะไรเหรอครับลุงเที่ยง คืออย่างนี้นะแมน ศาลแรงงานนี่เป็นศาลยุติธรรมระดับชั้นต้นที่เป็นศาลชำนาญพิเศษมีอำนาจพิจารณาคดีพิพากษาคดีแรงงานจัดตั้งขึ้นเพื่อระงับข้อขัดแย้งหรือข้อพิพาทแรงงานระหว่างนายจ้างลูกจ้างและผู้ที่เกี่ยวข้องโดยวิธีการไกล่เกลี่ยประนีประนอมเพื่อให้ทั้งสองฝ่ายได้เข้าใจกันหรือว่าตกลงกันได้ในเรื่องนั้นๆแต่ถ้าคู่กรณีไม่อาจตกลงกันได้ศาลก็จะพิจารณาชี้ขาดไปตามกฎหมายกรณีน้องของแมนลุงว่าน่าจะฟ้องได้นะ แต่ลองเจรจาก่อนดีกว่านะเรื่องเล็กจะได้ไม่กลายเป็นเรื่องใหญ่ไม่ผิดหวังเลยครับที่ปรึกษาลุงนิติคุณเที่ยง
ลุงเที่ยงคุณนิติแหมเครียดจนพูดผิดพูดถูกเลยนะพี่แมน
หายเครียดแล้วครับเปลี่ยนเป็นซึ้งแทน น้ำตาจะไหล
โอ้โอโอเพื่อพี่แมนผมกับลุงเที่ยงเต็มใจ
พอเหอะพอเหอะทั้งคู่
คำถามท้ายรายการวันนี้ถามว่า ข้อใดคืออำนาจของศาลแรงงาน สายด่วนข้อมูลอัตโนมัติศาลยุติธรรมโทร 1741